สวัสดีครับผม PGaber นะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่น Thankscraft ซีซั่น1กันตอนนี้ครับผม โอเค วันนี้เราจะมาทำสิ่งที่หลายๆคนน่าจะรอมานานแต่ว่าเขาไม่ได้เม้นกันเนาะนั่นก็คือการหา Netherite นั่นเองเพราะว่าตอนเนี้ยชุดผมเห็นไหมยังเป็นเพชรอยู่เลย ยังไม่มีความแบบยังไม่ได้อัปเกรดเลยจริงๆ ก็คือผมยังไม่ได้แบบอยากจะอัปเกรดเพราะมันก็ไม่ได้ดีกว่ากันมากอะนะก็เราก็ไปเตรียมพร้อมมาเรียบร้อยครับไปเนเธอร์เลย เราจะขุดตรงไหนดีครับ เราจะต้องขุดที่ Y15 เนาะแล้วก็ ขุดลงเราจะขุดลงตรงนี้แล้วกันมาดูว่าจะลงได้ไหมนะฮะมีลาวาข้างใต้หรือเปล่ามีแมกมาต้องมาลุ้นว่าจะมีลาวาไหมนะฮะถ้ามีลาวาก็ขุดไม่ได้คลิปนี้ขอ netherite สัก 2-3 ก้อนก็โอเคนะขอให้แบบมายัด อุปกรณ์ให้สักอย่างหนึ่งก็ได้ปักท็อตนั่งหน่อยฮะมันมืดมากเลยเนเธอร์นี่วันนั่นไงลาวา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 สงสัยมันไม่น่าจะมีอะไรแล้วเราก็จะขุดอีกแนวหนึ่งแทนนะพอมีลาวาเนี่ย ไม่ต้องกลัวอะไรเลยจริงๆเนเธอร์ Y17 แล้วครับเราก็ขุดลงไปอีก2ชั้น Y15 โอเค Y นี้แหละ นะฮะแล้วคราวนี้เราก็อุ๊ยตกใจหมดถ้าข้างล่างเป็นลาวานะอุ้ยโอเคแล้วก็ Y ตรงนี้นะฮะที่เราจะขุดหา netherite กันนั่นเองเดี๋ยวแค่นี้แหละแล้วคราวนี้เราก็ ขุดเป็น branch นะฮะเป็น branch ผมไม่รู้ภาษาไทยเรียกว่าอะไรก็คือเป็นกิ่งก้านไปอย่างนี้เป็นขุดแบบก้างปลาครับ ผมต้องโอเคผมถ้าเกิดว่ามีเนี่ยขุดโอเค โอ้มีลาวาต้องทำอย่างนี้นะฮะก็คือต้องขุดไว้โอเคเพราะว่ากฎของน้ำกับลาวาในเกมเนี้ยก็คือมันจะไหลลงที่ต่ำครับอุ้ยลาวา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 โอเคผมพอแค่นี้ก่อนแล้วกัน แล้วเราก็ จะระเบิดเตียงครับเอาต้อง craft เตียงก่อนเนาะแล้วเราก็จะ craft เตียง craft มาที่เข้าที่ craft ได้ฮะที่เหลือก็เก็บไว้ก่อนโอเคมา ไป อือหือ ว้าวน่ากลัวจริง นี่เจอแล้วอันนึงโอเคเจอแล้วอันนึงแล้วเราก็มาถึงจุดเริ่มต้นพอดีป่าได้เวลาเอา advancement แล้วครับมาเอาไอ ancient debris มาเลย เย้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 ฮิตได้เดฟโอเคครับอันแรกโอเคนี่ก็คือเป็นซอยแรกนะก็ถือว่าเดี๋ยวผมจะต้องเช็คให้ดีๆก่อนนะว่ามัน มีหรือเปล่านะฮะเรามาขุดอีกฝั่งหนึ่งก่อนฮะถ้าเกิดว่าเจอลาวาก็อีกเรื่องนึงแต่ขุดก่อนอุ้ยฮุบโอ้ ขุดมาแค่นี้เนาะ ว้าวไป เราก็จะขุดอีกอันหนึ่งฮะนับไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทำไมต้อง10ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยขุดถูตามนั่นแหละพอก่อนแล้วกันมันโอ้โหโคตรไกล มีเฮ้ยโอ้โหดีนะ ที่เช็คก่อนนะขุดรอบๆก่อนครับเผื่อจะมีอันที่3อันที่4โอเคเจอเพิ่ม2อันเลยเหรอขุดเลยอันนี้ผมไม่กลัวตกลาวานะเพราะว่ามันทนไฟอยู่แล้ว โอเคผมไม่หวังเลยละไอ้ cover me and debris ฮะเพราะว่าผมชุดผมไม่ได้อากาศจะอัพทุกอย่างนะเพราะว่าเนี่ยผมแทบไม่ได้ใช้ชุดเกาะเลยผมใช้แต่ปีกนะฮะเกาะพลาสติกเอา ขอเก็บอันนี้ไว้ในกล่องแล้วกัน netherrack นะครับผมขอไม่ทำบาเรลนะมัน craft ยาก มันประหยัดเอาจริงแต่มัน craft ยาก โอเคไปเก็บโกเก็บไป netherrack ไปแล้วเราก็เอามาด้วย netherrack 12 อันคือพอดีเป๊ะนะฮะ เราจะอัพดาบ pickaxe แล้วก็ shovel โอเค ตอนนี้คือของน่าจะเสียหายไปมาก เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะเก็บของทั้งหมดนี้ เข้าคลังเข้าอันนี้ไปก่อนนะครับ โอเค แค่นี้แหละ แล้วก็กลับโลกปกติกันเลย แต่ก่อนอื่นผมขอไม่กลับโลกปกติตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมขอต้อง ไปที่ The End ก่อน เพราะว่าตอนนี้อุปกรณ์เราเสียหายก็นิดนึง แต่ก็โอเค เป็นคลิปสั้นๆครับ คลิปนี้ก็อาจจะ น่าเบื่อไปหน่อยนะ ทุกคนก็ขอโทษด้วยแล้วกัน เพราะว่าช่วงนี้คือหมดไอเดียชีวิตรอดแล้วแหละ อยากไปเล่นจุกทาวเพล Cities Skylines อะไรแบบนี้ละ แต่ก็เดี๋ยวเกรงว่าคนดูเขาจะเบื่อเอาก็เลยมาเอาชีวิตรอดขั้นๆก่อน แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรมากครับ แค่หา Netherite มันไม่ได้งานสำคัญอะไร แล้วก็คลิปเนี่ยมันก็โคตรน่าเบื่อเลยการหา Netherite ไปมา The End กันเลย เรียบร้อย ซ่อมโคตรไวอะ โอเค มาได้เวลาเผาAncient Debris นะฮะ แล้วเราก็จะหาทอง ทองนี้หาจากไหนก็เนเธอร์แหละ นี่ไง ซอยฮะ ซอยนี้น่าจะมีทองฮะ ตรงนี้แหละ มา ผมจะขุดเป็นบล็อกแล้วกัน 12 อัน 12 อัน ขุดไปก่อนแล้วกันครับ ไม่ขอ ที่เหลือเราก็ขอขุดเป็น อ้าว เราขุดเป็น nugget ได้มากกว่าอีกเหรอ โอ้ เรามี fortune นี่นะ โอเค ถ้างั้นผมก็จะใช้ fortune ไปก่อนนะ มันเสียเวลาเผาอะดิ ใช้ fortune ก่อนฮะ สักวันนะจะทำฟาร์มทอง ไม่ใช่วันนี้แล้วก็ไม่ใช่พรุ่งนี้ โอเคครับ เรียบร้อยครับ smithing table แล้วเราก็จะเอาไปวางไว้ที่ฐานหลักของเราก็คือตรงนี้นั่นเอง มาเผาเสร็จแล้วเนาะ มาได้เวลา แล้วแหละ มาดิ ฟึบ แล้วเราก็ ฟึบ yes ได้ 3 อัน โอเค เราก็จะ เฮ้ย มันจะ ถ้าเกิดว่าผมอัปเกรด ทั้งตัว ถ้าผมอัปเกรดชุดน่าจะดีกว่านะ เพราะมัน3อันพอดีน่าจะแบบสวยกว่า นะแล้วเดี๋ยวเราค่อยหาเพิ่มสำหรับอุปกรณ์ ไปอัปเกรดชุดเลย โอ้เรียบร้อย โอเค แค่นี้ชุด netherite แล้วนะครับผมก็เสื้อผมก็ไม่ได้ใส่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมขั้นตอนต่อไปแล้วน่าจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายละเราก็จะทำแครอททองนั่นเอง เป็นอาหารที่ มีคุณค่าทางโภชนาการสูงนะครับ มาเอาแครอทมาเลยแล้วคราวนี้ ก็ go แครอทครับ โอ้โห โคตรดี โอเค มา ก็โอเคแล้วแหละสำหรับคลิปนี้ก็ขอพอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็กด Like กดติดตามกันได้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
2,000 years later.
โอเคครับ เห็นเมื่อกี้ปิดคลิปไปแล้ว แต่ว่าจริงๆเนี่ยมันยังไม่จบนะครับ นี่เพราะว่าผมไปหาหลังไมค์มาเรียบร้อยก็น่าจะสาหัสอยู่พอสมควรนะครับ ก็หาประมาณ2-3 วันเนาะก็มีของเพียบเลย แล้วก็ปกติเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ได้ใส่เสื้ออยู่แล้ว ปกติผมใส่ปีกนะครับ แต่ว่าผมก็อ่ะขอเอาไว้ไม่หน่อยละกันก็ว่าเจอ netherite เนี่ยโคตรเยอะก็เลยแบบเหลือๆก็มาทำเสื้อเผื่อแบบสมมติเราจะต้องไปบุกอะไรที่แบบจำเป็นจริงๆเราก็จะไม่ใช้ปีกละเราก็จะเปลี่ยนเป็นเสื้อแทนเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับ แล้วผมก็ขอปิดคลิปด้วย footage สวยๆของ Netherite ครับผม